เวลาที่เราออกไปข้างนอกมาแล้วก็เจออากาศร้อนๆเนี่ยนะครับ ผมว่า อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย หรือว่าอาจจะ heat stroke ได้นะครับ ยาหอมนะฮะจะเป็นสมุนไพรเป็นยาแผนโบราณสมุนไพรของไทยที่ช่วยนะครับในเรื่องของการปรับสมดุลธาตุลมของเรานะครับทำให้อาการวิงเวียนศีรษะ หรือว่าการไหลเวียนของเลือดลมเนี่ย เป็นไปตามปกติแล้วก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เรา ทานแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะ หายวิงเวียนศีรษะได้นะครับยาหอมสักหนึ่งฝานะครับ เวลาฉุกเฉินแบบนี้นะครับ ใส่ฝาจุกสีดำนี้แหละนะครับ เทหนึ่งฝาแล้วก็ ดื่มน้ำตามนะครับ เป็นน้ำสะอาด แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่า ตามนะฮะ เพียงแค่นี้นะครับ ก็ จะช่วยทำให้ รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ เพราะว่ายาหอมจะ มี กลิ่นของสมุนไพรแบบอโรมานะครับ แล้วก็ทานง่ายด้วย ใครที่ทานยาหอมยากๆ ลองทานยาหอมตราทับทิมดูนะครับ ทานไม่ยากเลย แล้วก็ ในเวลาที่ฉุกเฉิน ในเวลาที่อาจจะเร่งด่วนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะหยิบนำมาใช้ได้ พกติดตัวไว้นะครับ เวลาเดินทางติดรถไว้ ขวดเล็กๆแบบนี้ ลักษณะของยาหอมตราทับทิมหมอวิรัติจะมีกระดาษแก้วสีทองห่อหุ้มนะครับ ฝาจุกสีดำนะครับ ใครที่ ทานยาหอมยากๆลองดูนะครับ